สวัสดีจ้า กินข้าวจ้า แกงหน่อไม้ ใหม่มาตนาจ้า ให้ไร <laughs> แล้วก็ผักจ้า ยังก็ ปลาร้าปลาร้า บ่ตำเจียวจ้าเผ็ด แกงหน่อไม้มาตนาจ้า ใส่ไข่มดแดงพร้อม อืม แซ่บ ฝีมือตัวเอง <laughs> กฐินริมรั้ว แกงหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บ ไข่มดแดง ไข่ผัก บวบก็อยู่บ้านจ้ะ ข้าวติดมือ แซ่บแซ่บ ใส่ไข่มดแดง ใส่ใบ ผักอีเลิศ ใส่กับผักกะแยง ในชะพูนะจ๊ะ ใส่พริกล้อก่อน พริกล้อก็มี บวกไปใส่ทั้งหน่วยทั้งยอดจ้ะ